พระประจำวันเกิด พระปรางถวายเนตรประจำวันอาทิตย์ ประวัติ พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วเสด็จออกจากใต้ร่มโพธิ์ประทับยืนทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อีสาน ทอดพระเนตรต้นโพธิ์โดยไม่กระพริบพระเนตร 7 วัน รำพึงถึงคุณประโยชน์ของต้นมหาโพธิ์ที่แผ่กิ่งก้านประทานร่มเงาให้ความชุ่มชื่น ร่มเย็นจนได้ตรัสรู้ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เว้นทิศเหนือ สีมงคล สีเขียวใบไม้ ส่วนสีแดงเป็นสีบริวาร เช่น เครื่องเรือน เครื่องประดับ เครื่องนุ่งห่ม เว้นสีฟ้า วันมงคล อังคาร พุธ พฤหัส เว้นวันศุกร์ สวดคาถา โดยตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วสวดทั้งสิ้น6จบ อวิชชสุนุสสานุสติ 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 อวิชชสุนุสสานุสติ